สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ผมก็จะได้เอาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นกฐิตธมโม วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หนึ่งในสามสิบห้ารุ่นนะครับผม ที่จะส่งเข้านะครับประกวดนะครับในงานมหกรรมการประกวด การอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมณ หอประชุมแก้วกัลยาโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ นะครับในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นองค์แรกนะครับผมที่ผมจะได้มาให้เพื่อนๆ ศิษยานุศิษย์วัดเขาบังเหยได้รับชมกันนะครับผมอันนี้ก็คือ พระกริ่งนะครับผม พระกริ่งดอกบัวนะครับหรือที่เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับพระกริ่งใหญ่แต่ว่าโดยมากแล้วเราก็จะคุ้นกันอยู่ชื่อว่าพระกริ่งดอกบัวนะครับผม พระกริ่งรุ่นนี้นะครับผม สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ที่บางท่านอาจจะได้ยินมาว่าสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อย่างนี้นะครับผม อันนี้พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผม จำนวนการสร้างนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม นะครับที่พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นกฐิตธมโมได้จัดทำขึ้นนะครับผม เพื่อแจกทานให้กับศิษยานุศิษย์เอาไปไว้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ แต่เพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะครับผมจิตใจให้เรารำลึกถึงอยู่เสมอว่าในใจนะครับผม ว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจของเราเสมอเสมอนะครับ พระกริ่งดอกบัวนะครับเป็นพระกริ่งรุ่นแรกนะครับ ที่พระเดชพระคุณท่านจัดทำขึ้นนะครับผม เนื้อนะครับผมจะเป็นเนื้อทองสำริด แล้วก็มีเนื้อทองคำแท้ผสมนะครับผม สรรพคุณ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าสรรพคุณสูงมากนะครับผม นะครับมี แคล้วคลาด เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีเป็นต้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับผมหายากมากนะครับผม นะครับหายากมากๆนะครับในวันนี้ ศิษย์ทุกคนที่มีนะครับส่วนมากก็จะเก็บรักษาครอบครองไว้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหายากจริงๆ วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นกฐิตธมโมทุกรุ่นนะครับท่านทำแจก ให้กับศิษยานุศิษย์นะครับไม่ให้เช่าบูชาไม่มีการจำหน่ายซื้อขายนะครับผมท่านแจกทานให้ทุกรุ่นนะครับที่ท่านจะทำขึ้นนะครับผม รุ่นนี้นะครับพระกริ่งดอกบัว ในปัจจุบันนี้นะครับมีของปลอมเยอะมากนะครับที่ทำออกมา ให้เช่าบูชานะครับผมแต่ว่า ก็ ดูแล้วที่เคยเห็นก็คือจะไม่เหมือนนะครับผมเพราะว่า มีเนื้อทองผสมอยู่นะครับก็คือจะแตกต่างจากเนื้อธรรมดาที่ทำกันนะครับผมดูดูเนื้อก็ออกแล้วนะครับ ในราคาเช่าในปัจจุบันนี้นะครับผมที่ทำไมถึงว่า ทำปลอมกันเยอะนะครับเพราะว่า พระรุ่นนี้พระกิ่งรุ่นนี้นะครับผม จะมีราคาสูงเลยทีเดียวนะครับก็หลากหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับที่องค์สวยๆนะครับผมหลากหลายหมื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม ดูลักษณะ ภายในนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในถุงอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกนะครับผม อันนี้ก็คือหนึ่งในสามสิบห้ารุ่นเลยนะครับที่จะ เอาไปประกวดนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆชมใกล้ๆนะครับผม อันนี้นะครับผม ในพระหัตถ์ด้านขวานะครับก็จะถือเป็นรูปลักษณะน้ำเต้านะครับ อันนี้นะครับผมก็คือเป็น เนื้อทองผสมเลยนะครับทองคำแท้เลยนะครับผม จะผสมอยู่นะครับ เป็นพระกิ่งรุ่นแรกของท่านที่จะทำขึ้นเลยนะครับผมทุกวันนี้ก็ หายากมากนะครับหายากมากจริงๆนะครับรุ่นนี้ อันนี้ด้านหลังองค์พระนะครับผม อลองดูด้านนี้นะครับ สรรพคุณ วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณท่านไม่ต้องกล่าวถึงเลยนะครับทุกรุ่นนะครับ มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับ ว่าแต่ ศิษยานุศิษย์เอาไปแขวนรุ่นไหนก็คือมีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับผม อันนี้นะครับผมตรง ฐานตรงด้านนี้นะครับผม จะ มีคำว่า เขาบังเหยนะครับผม อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับตรงฐานนี้นะครับผม จะมี เป็นคำว่าวัดเขาบังเหยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงฐานองค์พระนะครับผม ตรงด้านล่างนะครับ นี้นะครับผม ก็จะมีกริ่งอยู่ด้านในถึงได้ชื่อว่าเป็นพระกริ่งนะครับผม อันนี้นะครับ มีการตอกยันลงด้วยไว้ด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น พระกริ่งรุ่นแรกนะครับที่ได้จัดทำขึ้นแล้วก็ ผสมด้วยเนื้อทองคำแท้นะครับดูแล้วสวยงามมากนะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูชัดๆหน่อยนึงครับผม อันนี้นะครับผม ก็คือ องค์แรกนะครับ ที่จะ อยู่ในหนึ่ง สามสิบห้าองค์นะครับที่จะส่ง หนึ่งในสามสิบห้ารุ่นนะครับที่จะส่งเข้าประกวดนะครับผม พระกริ่งดอกบัวหรือพระกริ่งใหญ่นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ทำการพุทธาภิเษกโดยพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นก ฐิตธมโม วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันในคลิปที่สองสำหรับองค์พระรุ่นที่สองนะครับที่จะเข้าประกวดในงานนะครับผมสวัสดีนะครับ